ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ แบ็กเติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญสามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็ทำการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแผนการเล่นทุกคนหรือว่ารีวิวแผนเด็ดสอนหาแผนแรอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีแผนแบบใดกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยเลยกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ เรามาเริ่มรับชมกันเลยทุกคน อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการพูดถึงแผนเด็ดแผนแรทุกคนหรือว่าสอนหาแผนเด็ดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาดูเลยกันนะครับว่ามีแผนไหนกันบ้างนะครับ เริ่มที่อย่างแรกนะครับก็คือเข้ามาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันก่อนเลยเลยกันนะครับ เริ่มที่แผนแรกทุกคนกดไปที่ในส่วนของเซาท์อเมริกานะครับแล้วก็กดไปที่อาร์เจนตินาลีกครับทุกคนหรือว่าอาร์เจนไตลีกนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับกดไปที่สโมสรของนี่เลยทุกคน กดตามนี้เลยนะครับแล้วก็กดยืนยันไปได้เลยทุกคนเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วนะครับก็เหมือนเดิมตามสเต็ปทุกคนก็คือกลับไปที่หน้าแรกนะครับหรือว่าการจัดทีมการจัดแผนของเรานี่นะครับกดไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและ default นะครับจะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ สี่หนึ่งสามสอง ครับทุกคน มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาทุกคนกองกลางตัวรับหนึ่งตัวนะครับกองกลางตัวรุกหนึ่งตัวทุกคนวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีกสองคนเลยด้วยกันนะครับสำหรับแผนของ สี่หนึ่งสามสอง นะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งตัวรับนะทุกคนแล้วก็กองกลางตัวรุกด้วยนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยกองหน้าเป้าอีกสองตัวเลยด้วยกันนะครับสำหรับแผนนี้ก็สามารถไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับหรือว่าใครที่ อยากลองเล่นแผนนี้หรือใครที่กำลังหาแผนนี้อยู่ก็สามารถไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับประมาณนี้เลยกันนะทุกคน มาดูต่อแผนที่สองกันเลยเลยกันนะครับมาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ ก็เข้ามาเลยทุกคนรอบนี้นะครับกดไปที่ยุโรปทุกคนเลยก็เลื่อนลงมาที่ ซุปเปอร์ลีกคนหรือว่าลีกของตุรกีนะครับกดเข้าไปที่สโมสรแรกเลยครับทุกคนนี่เลยนะครับ และเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมตามสเต็ปนะครับก็คือเข้าไปที่หน้าแรกหรือว่าการจัดทีมการจัดแผนกันเหมือนเดิมนะครับกดไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและ default นะครับจะได้หน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแผนของ สี่สองสองสอง ที่มี เอ เอ็ม เอฟ ถึงสองตัวเลยด้วยกันนะครับวันนี้ก็มีใครหลายคนทักเข้ามาถามหากันหลายคนเลยนะครับสำหรับแผนของ สี่สองสองสอง นะครับ มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสองตัวนะครับแล้วก็มีกองกลางตัวรุกสองตัวนะครับปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าอีกสองตัวเลยด้วยกันนะครับสำหรับแผนของ สี่สองสองสอง นะครับก็ใครที่อยากลองเล่นแผนนี้หรือว่าใครที่กำลังถามหาอยู่นะครับก็สามารถเข้าไปหามาเล่นกันได้หรือว่าเลือกทีมนี้แล้วก็เอาไปเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ สี่สองสองสอง เอ เอ็ม เอฟ สองตัวนะครับ มาดูต่อแผนต่อไปกันเลยคนมาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ ก็รอบนี้คนกดเข้าไปที่ในส่วนของยุโรปเหมือนเดิมทุกคนแล้วก็เลื่อนลงมาเลยนะครับ กดเข้าไปที่ในส่วนของเนียโคนซูเปอร์ลีกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่สโมสรนี่เลยทุกคนปิดท้ายด้วย เอส เค นะครับเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมตามสเต็ปเดิมนะครับก็คือเข้าไปที่หน้าแรกนะครับหรือว่าการจัดทีมการจัดแผนของเรานะครับกดไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและ default จะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสองตัวนะครับสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับต่อด้วยกองกลางตัวรุกหนึ่งตัวทุกคน วิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าอีกหนึ่งตัวนะครับก็ใครที่ อยากเล่นแผนนี้หรือว่าใครที่กำลังถามหาอยู่นะครับก็สามารถไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับทุกคน ประมาณนี้เลยกันนะครับ ไปกันต่อแบบไวๆคนมาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับรอบนี้กดไปที่เอเชียคนแล้วก็กดไปที่เจลีกสองนะครับเลื่อนลงมาที่สโมสรสุดท้ายครับทุกคน นี่เลยนะครับและเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมตามสเต็ปว่าทุกคนกลับไปที่หน้าแรกหรือว่าการจัดทีมการจัดแผนของเรานั่นเองนะครับ กดไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและ default นะครับจะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ สาม สอง สี่ หนึ่ง นะครับ มีเซนเตอร์แบ็กสามตัวทุกคนกองกลางสองตัวนะครับแล้วก็มีกองกลางตัวรุกอีกสองตัวทุกคนวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับแผนของ สาม สอง สี่ หนึ่ง นะครับ บอกเลยว่าตรงกลางแน่นมากๆนะครับสำหรับแผนนี้ก็ใครชอบหรือว่าใครที่อยากลองเล่นก็สามารถไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ สาม สอง สี่ หนึ่ง จาก J League Division สอง นะครับ ก็อย่าลืมไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับตรงกลางยืนกันแน่นมากๆนะครับมีทั้งตรงกลางตัวรุกสองคนนะครับแล้วก็มีกองกลางตัวรับอีกสองคนนะครับประมาณนี้เลยกันนะทุกคน มาดูต่อแผนต่อไปกันเลยเลยกันนะครับมาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับรอบนี้กดไปที่เอเชียเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลือกไปที่ทีมชาติคนกดไปที่ทีมชาติของซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยกันทุกคนเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมตามสเต็ปนะครับก็คือกลับมาที่หน้าแรกหรือว่าการจัดทีมการจัดแผนของเรานะครับ กดไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและ default นะครับจะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางตัวรับหนึ่งตัวนะคนแล้วก็กองกลาง ซี เอ็ม เอฟ อีกสองตัวนะครับต่อมาเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาคนเลยก็กองหน้าตัวเป้าอีกหนึ่งตัวนะครับอันนี้คือแผนของทีมชาติซาอุดิอาระเบียนะครับก็คือแผนของ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็ตรงกลางยืนกันแน่นๆเลยเช่นกันนะทุกคนมีทั้งวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะทุกคนวิงแบ็กฝั่งขวานะครับแล้วก็กองกลางอีกสามตัวเลยด้วยกันนะครับก็ใครที่กำลังหาแผนนี้อยู่นะครับก็สามารถไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยกันนะทุกคน มาเรื่องต่อแผนต่อไปกันเลยแล้วกันทุกคนไปกันแบบไวๆเลยแล้วกันนะครับ รอบนี้คนกดไปที่ในส่วนของยุโรปนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาติกันเหมือนเดิมทุกคน ก็กดไปที่ทีมชาติของสวีเดนนะครับอันนี้คือแผนที่คล้ายๆกับ สี่ สอง สี่ นะคนหรือว่ามาแทน สี่ สอง สี่ นะครับ มาดูทุกคนกดไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและ default นะครับจะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ สี่ สี่ สอง นะทุกคน ก็คล้ายๆกับ สี่ สอง สี่ นะครับแต่ว่าอันนี้คือมันจะยืนเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับถ้าเป็น สี่ สอง สี่ ก็คือมันจะเป็นปีกซ้ายและปีกขวานะครับแต่ว่าอันนี้คือเป็นปีกต่ำนะทุกคนสำหรับแผนของทีมชาติสวีเดนนะครับก็ใครที่กำลังถามหาอยู่ว่าใครที่อยากลองเล่นแผนนี้นะครับก็สามารถไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของทีมชาติสวีเดนหรือว่า สี่ สี่ สอง นะทุกคนประมาณนี้เลยเลยกันนะครับทีเด็ดมันอยู่ที่กองหน้าคู่นะทุกคนแล้วก็วิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ มาเดินต่อที่แผนสุดท้ายของคลิปนี้เลยแล้วกันทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับกดไปที่เซาท์อเมริกาแล้วก็ทีมชาติคนเลือกไปที่ทีมชาติของปารากวัยนะครับอันนี้คือแผนเด็ดปิดท้ายของทุกคลิปอยู่แล้วนะครับสำหรับแผนของทีมชาติปารากวัยนะครับ เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการจัดแผนของเราเหมือนเดิมนะครับกดไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและ default นะครับจะได้หน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแผนของ สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับ มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางตัวรับหนึ่งตัวทุกคนกองกลางตัวรุกหนึ่งตัวนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีกสองคนเลยด้วยกันนะครับ ก็เป็นแผนเด็ดแผนที่ใครหลายคนพบเจอกันบ่อยๆอยู่แล้วนะครับสำหรับการลุย rank อะไรประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าพวก rank สูงๆนะทุกคนใช้แผนนี้กันเยอะมากนะครับสำหรับแผนของ สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับรอแผนไหนกันอยู่บ้างหรือว่าอยากเล่นแผนไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ InBack เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญสามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ